ของฌอนเพจแหม่มโพธิ์ดำก็ออกมาแฉ กระทั่งล่าสุดเรื่องราวของฌอนก็ยังคงอื้อฉาวไม่จบไม่สิ้นนะคะ นี่ล่าสุดนะคะ เรื่องราวของฌอนยังไม่จบวันนี้หน้าหนึ่งฉบับเดลินิวนะคะมีภาพ มีภาพอดีตผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานีจากพรรคไทยศรีวิไล ชื่อว่านายสิริวิทย์ช่วงเสน เมื่อวานนี้นายสิริวิทย์ช่วงเสนอดีตผู้สมัครสสจากพรรคไทยศรีวิไลไปแจ้งความตำรวจ บกปอทค่ะ แจ้งความดำเนินคดีกับนายฌอนบูรณหิรัญ ข้อหาที่นายฌอนโพสต์เรี่ยไรเงินบริจาคช่วยดับไฟป่าบนดอยสุเทพเชียงใหม่ เป็นการประกาศแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นการเข้าสู่ข้อมูลเท็จน่ะ ในระบบคอมพิวเตอร์น่ะก็เลยแจ้งว่านายฌอนผิดพรบคอมพิวเตอร์เมื่อวานนี้นายสิริวิทย์อดีตผู้สมัครสสพรรคไทยศรีวิไลไปแจ้งความนายฌอนนะคะ เนี่ยอันนี้นี่นาย นายสิริวิทย์นี่นายสิริวิทย์ในกรอบนี่นายฌอน นั่นแหละค่ะก็มีคนไปแจ้งความเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายฌอนรับบริจาคเงินแล้วก็ไม่ได้เอาไปบริจาคจริงๆเป็นการให้ข้อมูลเป็นเท็จผิดพรบคอมพิวเตอร์ นอกเหนือจากนั้นเมื่อวานนี้พี่ศรีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย บอกว่า เรื่องราวของนายฌอนนั้นถือว่าอาจเข้าข่ายผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหลายมาตรา นะฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ผิดพรบควบคุมการเรี่ยไร ซึ่งทั้งหมดมีอัตราโทษหลายกรรมหลายวาระ รวมแล้วนะนายศรีสุวรรณบอกว่านายฌอนนะเข้าข่ายผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้นายฌอนเนี่ยอาจต้องถูกจำคุกไม่เกินแปดปีหรือปรับไม่เกิน เจ็ดจุดสี่ หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเป็นแบบนั้นค่ะแล้วบอกว่านายฌอนกระทำผิดต่ออาญาแผ่นดินเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน เพราะฉะนั้นพี่ศรีบอกว่าวันนี้สิบโมงเช้านักข่าวเจอพี่ศรีกันนะครับวันนี้พี่ศรีในนามของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะนำพยานหลักฐานไปแจ้งความต่อตำรวจ บกปอทสิบโมงเช้าเพื่อเอาผิดกับนายฌอนต่อไปอ้าว เพิ่งมาแจ้งวันนี้เหรอ เห็นข่าวหลายวันแล้วนึกว่าพี่ศรีไปแจ้งแล้วอ้าวพี่ศรียังไม่แจ้งเหรอคะจะไปแจ้งวันนี้สิบโมงเช้าที่บกปอทนะคะอ่ะแจ้งความดำเนินคดีกับนายฌอนนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็บอกว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้ทางเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายฌอน ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์และพรบควบคุมการเรียรายเงิน ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะเชิญนายฌอนเนี่ยมาสอบปากคำกันต่อไป ยืนยันทุกอย่างทำด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพื่อให้ความจริงได้ปรากฏออกมาค่ะส่วนนายฌอนตอนนี้ค่อนข้างเก็บตัวเงียบนะคะนายฌอนเก็บตัวเงียบตอนนี้เพจของนายฌอนมีแต่ทัวร์ไปลงทัวร์ไปลงสนั่นลั่นทุ่งตอนนี้ฌอนเก็บตัวเงียบเลยค่ะ สร้างแรงบันดาลใจไลฟ์โค้ชอะไรไม่ออกแล้วค่ะฌอนตอนนี้นะคะเก็บตัวเงียบ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นักกฎหมายต่างๆก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายฌอนอ่ะก็ว่ากันไปผิดพรบนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปส่วนทางจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานนี้นายสราวุธวรพงศ์นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากนายฌอนเพื่อบริจาคเงินในการดับไฟป่าดอยสุเทพยังไม่มี แม้ว่ามีข่าวว่านายฌอนเปิดรับบริจาคตั้งแต่มีนาคมเอ่อเมษายนตั้งแต่เมษาพฤษภาแต่หน้าบัตรเนี้ยก็ยังไม่เห็นนายฌอนมาติดต่อบริจาคเงินแต่ประการใดเลย อยากให้นายฌอนเนี่ยออกมาชี้แจงต่อประชาชนมันจะได้คลายข้อกังขาจะได้คลายข้อกังขาอย่างชัดเจนนะคะ ด้านพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าตอนนี้ ได้ประสาน ทีมงานของนายฌอนแล้ว ทีมงานของนายฌอนยืนยันว่านายฌอนไม่ได้หนีไม่ได้หนีไปไหน แต่เรื่องที่เกิดขึ้น นายฌอนยอมรับว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องการรับบริจาค เขาไม่มีความรู้อย่างถูกต้องในการรับบริจาคจึงทำอะไรที่แบบว่า เอ่อมันมันอาจจะผิดในกระบวนการรับบริจาคแต่ว่าทีมงานของฌอนบอกว่าฌอนเขาบริสุทธิ์ใจในการช่วยเหลือจริงๆแล้วก็เงินรับบริจาคก็ แปดแสนเจ็ดหมื่น จริงๆแต่มันอาจจะผิดกระบวนการขั้นตอนรับบริจาคต่างๆซึ่งเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ นั่นแหละนะคะทุกอย่างทำไปเพื่อต้องการช่วยเหลือคนเชียงใหม่จริงๆและบอกว่าฌอนพร้อมเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และพร้อมเข้าพบนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าพบเมื่อไหร่ นี่คือทีมงานของฌอน บอกไปยัง พันตำรวจเอกปิยพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้